بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأول بلا أول كان قبل والآخر بلا آخر يكون بعده الذي كثرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيئنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับผมขอชุกรในเนียมัตเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงประทานโอกาสครั้งนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับผม ได้มีโอกาสเข้ามาทำการศึกษาทำการพูดคุยทำการวิเคราะห์ทำการทำความเข้าใจในเรื่องราวของ Islam หรือศาสนาของเรานั่นเองนะครับผม ก็เป็นเตาฟิกอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ให้กับบรรดา มุสลิมีนและมุสลิมาตอย่างท่านและกับผม แน่นอนการที่เราทำการศึกษามันจะเป็นตัวนำพวกเรานั้นไปสู่อะไรหนทางที่ถูกต้องและสมบูรณ์ กลายเป็นอินซานุนกาเมนแน่นอนเป้าหมายของการสร้างมนุษยชาติก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ คือการนำมนุษย์ไปสู่ความ สูงส่งความสูงสุดของตัวของการเป็นมนุษย์ก็คือการเป็นมนุษย์ที่อะไรที่สมบูรณ์ หรือบางครูบาอาจารย์ใช้คำว่าสมบูรณ์นะครับผม ซึ่ง เราก็มีทำการพูดคุยสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจนถึงเทปนี้แล้ว พี่น้องครับผมเป็นเรื่องราวหรือเป็นประเพณีของเรานะครับผมที่ก่อนที่เราจะทำการพูดคุยกันในเรื่องราวของ จริยธรรมแห่งฟากฟ้าหรืออัคลาก ที่มาจากฟากฟ้าหรืออัคลากที่เราจะนำจะนำเรานั้นไปสู่ฟากฟ้า เราจะตั้งคำถามสักหนึ่งคำถามซึ่งวันนี้ผมอยากจะตั้งคำถามกับตัวของผมเองและให้พี่น้องไปถามตัวกับพี่น้องเองนะครับผม ที่ว่าวันนี้เราทำดีกับเครือญาติแล้วหรือยังพี่น้อง เป็นสิ่งสำคัญมากใน Islam เลยพี่น้อง โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้ยุคที่การกระทำบาปนั้นง่ายดายเสียเหลือเกิน และการกระทำสิ่งที่ดีนั้นก็ง่ายดายเสียเหลือเกินพี่น้อง ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของไฮเทคโนโลยีเทคโนโลยีได้มีการอะไรได้มีการขยายตัวผมจะไม่ใช้คำว่า พัฒนานะครับผมเพราะมันมีมีสิ่งต่างๆที่ แฝงเร้นอยู่สิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ใช้คำว่าขยายตัวละกันตูเซีย ก็คือการขยายตัวการทำให้อะไรมีการ ขยายตัวกว้างขวางขึ้นนะครับผม นี่แหละครับผมยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่การ รู้จักการพูดคุยการไปมาหาสู่กันง่ายยิ่งขึ้นมีรถเข้ามามีรถไฟฟ้าเข้ามามีอะไรต่างๆเข้ามาคนคนหนึ่งต้องการจะไปเยี่ยมคนหนึ่งก็ไปอย่างง่ายดายพี่น้องรู้ไหมการไปเยี่ยมเครือญาติของตัวเองการเข้าไปหาเพื่อนพี่น้องของตัวเองพี่น้องมีผลบุญสักขนาดไหน พี่น้องไปดูเลยในเว็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากทั้งศาสดาหรือจากบรรดาอิหม่ามมาซูมินทั้งชีอะห์ทั้งซุนนีมีหมด บอกได้บางริวายพูดถึงขั้นยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้พี่น้องใครก็ตามที่ทำการเยี่ยมเครือญาติของพวกเขา ถ้าเขามีอายุเหลือแค่สามวันก็ตาม ด้วยกับบารักัตของการไปเยี่ยมเครือญาติของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มจากสามวันนั้นเป็นอะไรสามสิบปี และใครก็ตามที่อะไรเขาไม่ไปเยี่ยมเครือญาติของเขา และถ้าเขามีอายุหรืออาญัลของเขาเบื้องต้นเหลือสักสามสิบปีพระองค์จะกำหนดมันให้เหลือเพียงแค่แค่สามวัน ริวายัตต่างๆมากมายครับพี่น้องเกี่ยวกับการอะไรการที่คนคนหนึ่งถ้าไปเยี่ยมเครือญาติของเขานั้นจะได้รับผลอะไรอะไรบ้าง หรือเกี่ยวกับเรื่องการใส่ซอดากอฮ์หรือจ่ายนะหรือจ่ายซะกาตหรือต่างๆมากมายสิ่งสิ่งแรกหรือกลุ่มกลุ่มแรกเลยที่เราจำเป็นต้องให้คือบรรดาบุคคลที่อะไรยากจนและในบรรดาบุคคลที่ยากจนก็มีตะบะกอตของมันมีชั้นต่างๆของมันซึ่งชั้นแรกเลยก็คือบรรดาเครือญาติที่ไรที่ใกล้ชิด ไม่มี นัยยะต่างๆมากมายพี่น้อง ซึ่งอินชาอัลลอฮ์เมื่อเข้าไปถึงเรื่องเครือญาติหรือการเข้าไปทำการพูดคุยในเรื่องการไปมาหาสู่เครือญาติซึ่งเป็นตัวยิ่งใหญ่อีกตัวหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากในการเพิ่มริสกีบารักัตเนียมาให้กับมนุษย์และเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจดจ้องมายังเราและช่วยเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆที่เรามีอยู่นั้นเป็นตำแหน่งชั้นที่ที่สูงส่งกว่า พี่น้องครับผมเรากลับเข้ามาคุย หลังจากที่เราคุยเรื่องคำถามไปแล้วนะครับผมมาเข้าคุยในเรื่องราวต่างๆที่เราเคยพูดคุยกันไว้ ในเทปที่แล้วเราคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่น้องเรื่องความ เพิกเฉยในด้านอะไรในทางดีด้านบวกของมันเพราะได้กล่าวไปแล้วความเพิกเฉยนั้นแบ่งเป็นสองด้านกิฟลัต กัฟละนะครับผมแบ่งเป็นสองด้านด้านบวกและด้านลบอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วในโลกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกสิ่งอย่างมาดีหมด แต่การนำมันไปใช้นั่นแหละครับผมมีสองด้านด้านบวกและด้านลบ วันนี้เราจะมาเข้า ลึกไปกว่านั้นพี่น้อง แต่พี่น้องต้องให้ความสำคัญตรงนี้นิดนึงผมจะไม่เข้าเรื่องกิฟลัตกัฟลัตให้มากไปกว่านี้แล้วเพราะว่ามันจะกินเวลาเราอินชาอัลลอฮ์พี่น้องไปทำการศึกษาหนังสือต่างๆซึ่งในภาษา Thai ตรงนี้ก็จะมีหลายหนังสือหลายเล่มแล้วพี่น้องเกี่ยวกับเรื่อง อัคลากจริยธรรม Islam เกี่ยวในในหัวข้อเกี่ยวกับการไล่กัฟละคือการอะไรการเพิกเฉยหรือในหัวข้อของยากะซะการตื่นตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าในหัวข้อหนึ่งซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยในสิ่งต่างๆเหล่านี้สมมุติว่าเราผมพี่น้องไปถึงจุดจุดหนึ่งจุดแห่งอะไรแห่งบรรดาบุคคลที่ตื่นตัวบุคคลที่ตื่นหลีกออกจากอะไรการหลับไหล อย่างที่กล่าวไปแล้วเราไม่ใช่บรรดาบุคคลที่อะไรกอเฟลคือบรรดาบุคคลที่เพิกเฉย เมื่อเรามาถึงจุดจุดนี้พี่น้อง สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งยากเป็นอย่างมากเลยพี่น้อง คือการที่เราจะรักษาตัวของเราไว้ให้อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งนี้ เพราะพี่น้องดูอยู่แล้วในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในที่ต่างๆในแม้แต่ริวายะฮ์หะดีษ ชัยฏอนมาลายได้ทำการสาบานเบอิซซะติกะวะจาลาลิกด้วยกับพระ พารานุภาพของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความยิ่งใหญ่ไพบูลย์ไพศาลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าลาอุกวียันนะฮุมอัจมาอิน แท้ที่จริงฉันนี่แหละจะทำการอะไรทำการหลอกลวงบรรดาบุคคลต่างๆเหล่านั้นบรรดาบุคคลที่อะไรมาเป็นคอลีฟะตุลลอฮ์บนหน้าพื้นแผ่นดินเราจะทำการอะไรดึงบรรดาลูกหลานของบันีอาดัมออกมาจากการเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้าซึ่งปรัชญาแท้จริงของการเกิดมาของเราในโลกนี้คือว่ามาคาลักตุลจินนะวัลอินส์ที่กล่าวทุกๆครั้งในก่อนการอะไรการพูดคุย อิลลาลิยะบุดุนแท้ที่จริง นะครับผมวะมาคลักนัลจินนะวัลอินและเรานั้นไม่ได้สร้างมนุษย์และสรรพสิ่งอื่นๆก็คือยินและมนุษย์นะครับผม ยกเว้นเพียงแต่พวกเขานั้นทำการนมัสการฉันทำการกราบไหว้ฉันชัยฏอนทำการอะไรทำการสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับอิซซัตของพระองค์และจาลาลของพระองค์ว่าฉันทำการอะไร ทำการหลอกลวงบรรดามนุษยชาติ โดยเฉพาะพวกเราพี่น้องยุคสมัยนี้ บุคคลที่จะต้องถูกหลอกลวงมากที่สุดก็เป็นเราพี่น้องเป็นบุคคลที่อะไรเหมือนพี่น้องเหมือนผม ที่พยายามจะทำตัวให้เป็นคนดีผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นคนคนดีแต่เราเป็นคนผมกล้าบอกได้เต็มปากเลยพวกเราทั้งท่านผู้ชมและผมเองเรานั้นพยายามพี่น้อง พยายามทำตัวให้เป็นคนดีพยายามทำตัวนั้นตามพระบัญญัติบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องลองคิดดูชัยฏอนจะไปยุ่งกับใคร ชัยฏอนก็ไม่ยุ่งกับเรา ยุ่งกับพี่น้องถ้าพี่น้องส่งถ้าพี่น้องเห็นว่าทำไมสามีพี่น้องหรือตัวพี่น้องเองหรือลูกของพี่น้องทำไมทุกๆครั้งเวลาเขาเริ่มเป็นคนดีแล้วจะมีสิ่งต่างๆที่ไม่ดีมาปูทางกับพวกเขา ซึ่งคำตอบง่ายมากเลยพี่น้องชัยฏอนนั้นมีธุระกับพวกเรา ชัยฏอนไม่มีธุระกับกาเฟรที่กินเหล้ากินหมูกินหมาแล้วก็บ้าอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่บางครั้งนะพี่น้องชัยฏอนก็ไปยุ่งกับกาเฟรเพราะกาเฟรบางคนเป็นคนดี เป็นคนดีที่เกือบจะทำไปเป็น Muslim ชัยฏอนเข้าไปยุ่งกับพวกมันพวกเขาเพื่ออะไรเพื่อจะไม่ให้เขาเป็น Muslim แต่ส่วนมากเลย ลำดับแรกชั้นแรกเลย ในหนึ่งตะบะกอตที่เคยกล่าวไปนะครับพี่น้องชั้นแรกเลยคือมันยุ่งกับอะไรยุ่งกับมุมินก่อน ถึงเราอาจจะว่าเราไม่ใช่มุมินแต่เราอยากจะเป็นมุมินชัยฏอนต้องทำร้ายทำร้ายอะไรทำร้ายพวกเรา ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจสิ่งต่างเหล่านี้แล้วเมื่อสมมุติว่าเรามาถึงในมกอมของยากซะห์คือการตื่นตัวการออกมาจากอะไรออกมาจากพะวงเมื่อถึงจุดนี้แล้วสิ่งสิ่งแรกเลยที่ชัยฏอนจะทำคือจะดึงเราออกจากจุดจุดนี้ เป็นสิ่งที่เรารับรู้ได้เลยพี่น้องชัยฏอนจะต้องเข้ามาพวกเราดึงเราออกจากจุดจุดนี้ให้เรานั้นกลายเป็นบรรดาบุคคลที่อะไรที่กอเฟนพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนคนหนึ่งเคยเป็นมุมินเคยอยู่ในตำแหน่งของอะไรยาคซะห์อยู่ตำแหน่งของบรรดาบุคคลที่อะไรที่ตื่นตัวอยู่ดีก็ถูกดึงกลับไปอะไรในตำแหน่งที่อะไรที่ต่ำกว่าอัสฟารัสซอฟินก็เป็นไปได้ในยุคประวัติศาสตร์พี่น้องมีจำนวนมากมายไม่ว่าจะเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีเพราะเรา ในอายะกุรอานต่างๆมากมายอัลลอฮ์ทำการสาปแช่งบรรดาบุคคลอยู่กับท่านศาสดาและมีริวายะห์ต่างๆหะดีษอายะกุรอานต่างๆมาที่อัลลอฮ์ทำการได้เราะห์มัตหรือกล่าว ทำพึงพอใจเป็นยาบรรดาบุคคลที่อยู่ใกล้ท่านศาสดาทั้งสองฝ่ายมีมีบุคคลที่อยู่กับศาสดาแล้วเป็นถึงตำแหน่งเจ้าของดาบของ Islam อยู่ตำแหน่งของต่างๆของ Islam แต่สุดท้ายกลายเป็นคนหนึ่งจากบรรพวกจากชาวนรกญะฮันนัมถามว่าทำไมเพราะว่าบรรดาบุคคลต่างๆไม่รักษาตำแหน่งเขาไว้ ดังนั้นอย่างริวายะห์บอกพี่น้องเป็นริวายะห์ที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยบอกว่ามุมินคนคนหนึ่งสามารถกลายเป็นบรรดาบุคคลที่ทำซีนาได้ มุมินพี่น้องมุมินที่ยิ่งใหญ่มุมินที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง มุมินเกียรติยศของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่ากาบะอีกแต่คนคนนี้สามารถมากลายเป็นคนที่มาอะไรอัสฟลัสซาฟิริน เพราะด้วยกับหนึ่งอะไรหนึ่งกัฟลัด หนึ่งอะไรความเพิกเฉยหนึ่งการให้ไม่ให้การให้ความสนใจไปยังอะไรอย่างหน้าที่ของเขายังภารกิจของเขา เหมือนกับชัยฏอนพี่น้องชัยฏอนละนะตุลลออะลัยฮิมอัจญะมีนขอเราทำการสาปแช่งมันหมื่นหมื่นครั้งหมื่นหมื่นเท่าหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นล้านชั่วชีวิตตลอดที่มันมีชีวิตอยู่ให้เราทำการสาปแช่งมันเพราะตัวนี้ตัวร้ายพี่น้องที่คอยทำการดึงพวกเราคอยปูทาง ต่างๆพวกเราไปสู่ หนทางที่ไม่ถูกไม่ได้ถูกต้องพี่น้องไปดูชัยฏอนเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกระดับพวกชัยฏอนนั้นไปถึง มากองของมวลมาลาอิกะฮ์ ริวายะห์บอกถึงว่าบรรดามวลมาลาอิกะฮ์บางส่วนทำการกริบต่อทำการอยากอยากเป็นเหมือนชัยฏอนบ้างแต่สุดท้ายชัยฏอนกลายไปไรเอ๊ะปิตูมินฮาจามีอา ถูกไล่ออกจากสวนสวรรค์ ถามเพราะอะไรเพราะไม่รักษาตำแหน่งตรงนี้พี่น้องการรักษาตำแหน่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นเป็นอย่างมาก สิ่งอีกสิ่งหนึ่งพี่น้องที่จะทำให้มนุษย์นั้น อะไรสามารถรักษาตำแหน่งตำแหน่งที่เขาได้รับคือตำแหน่งของยักษ์เซหรือตำแหน่งของมากองของการอะไรการตื่นตัวได้คือสิ่งนี้พี่น้อง คือการให้ความสนใจไปยังสามสิ่ง การให้ความสนใจไปยังสามสิ่งสิ่งแรก คือเขามองย้อนกลับไปยังสิ่งต่างๆที่เขาได้กระทำหรือพูดภาษาง่ายๆพี่น้องเขามองไปยังบาปต่างๆที่พวกเขานั้นได้กระทำอันที่สองเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการมองที่หลังพี่น้อง และมันจะส่งผลอะไรด้วยจะบอกให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับผม อย่างที่สองพี่น้องการที่เรามองกลับไปอะไร ไปยัง ไปยังสิ่งต่างๆที่อะไรที่ทำให้มนุษย์นั้นเป็นเหตุทำให้มนุษย์นั้นตกเข้าไปในบาป เบื้องต้นดูว่าบาปคืออะไรนะครับพี่น้อง อันที่สองเราไปดูว่าอะไรเล่าเป็นสาเหตุที่เราทำให้เรานั้นตกไปในบาป อันที่สามคือการชดเชยสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับพี่น้อง ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจถึงสามสิ่งนี้ จะทำให้เราพบว่าคอยล้างให้เรา ไม่ให้เรากลับไปอยู่สภาพของบรรดาบุคคลที่กระทำบาป คอยคอยช่วยเหลือเราไม่ให้เรานั้นตกกลับไปอะไรไปอยู่ในกลุ่มของบรรดาบุคคลที่กอเฟริน อันที่หนึ่งคืออะไรพี่น้องอันที่หนึ่งคือการให้ความสำคัญกับอะไรกับบาปบาปคืออะไรบาปมาจากไหนสิ่งที่เราทำมันคืออะไรไปบ้าง อันที่สองก็คือว่าดูว่าบาปมันมาจากไหน แต่ผมกี้ผมพูดตกไปนิดนึงคืออะไรดูเมื่อดูบาปมาจากไหนเสร็จแล้วให้ดูว่าผลลัพธ์มันได้อะไร นะครับผมอันที่สามที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นอันที่สามคือการที่เรานั้นจะชดเชยสิ่งต่างที่เราทำ เพราะแน่นอนถ้าเราไม่หวนกลับไปดูสิ่งต่างๆที่เราทำแล้วก็สามารถย้อนกลับไปทำสิ่งต่างเหล่านั้นได้ ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสพี่น้องตราบใดที่เรามีโอกาสให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ทำมัน ถ้าเราไม่ทำในอนาคตปัญหาต่างๆมากมายจะเกิดขึ้นกับพวกเรา บางครั้งเราถลำลึกเข้าไปในเรื่องราวสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เรานั้นไม่สามารถจะกลับมาได้เลยพี่น้อง วันนี้ยังมีโอกาส ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุอะลัยกุมอันฟุสกุมตราบที่ยังมีโอกาสและยังมีชีวิตโอ้มนุษยชาติเอ๋ยโอ้บรรดาบุคคลที่มีอีหม่านเอ๋ยผู้ที่อะไรได้รับการศรัทธาผู้ที่มี รัศมีของอัลลอฮ์เข้ามาในหัวใจแน่นอนอีหม่าน กับรัศมีคือสิ่งเดียวกันบุคคลที่มีอีหม่านที่ถ่องแท้เพียงอัลลอฮ์คือรัศมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้ามาในหัวใจของเขา เมื่อเป็นอย่างนี้พี่น้องถ้าวันนี้เราไม่รีบ รักษาตัวเราเองอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ในมัจลิสอันหน้าในเทปอันหน้าจะพูดคุยกันสิ่งแรกคืออะไรคือการให้ความสำคัญเป็นบาปที่กระทำมาสองสาเหตุของมันและผลลัพธ์ของมันสามคืออะไรคือการชดเชยเราจะชดเชยยังไง เมื่อทำสิ่งสามสิ่งนี้เรานั้นจะอยู่ในการตำแหน่งของอยากได้อยู่ตลอดเวลาอินชาอัลลอฮ์เราจะไม่เหมือนบรรดาบุคคลที่อะไรอยู่กับศาสดาและกลายเป็นคนที่ทำลายศาสดา เราจะไม่เหมือนชัยฏอนนู่นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอยู่กับศาสดานู่นอยู่กับอัลลอฮ์เลย อยู่กับอัลลอฮ์เห็นมลาอิกะฮ์เห็นการขึ้นลงของมลาอิกะฮ์เห็นทุกอย่าง รับรู้เรื่องทุกอย่างรู้ไหมพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตดูชัยฏอน ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูบูบียะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมไม่มีปัญหามันยอมรับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่การเป็นบ่าวที่แท้จริงมันอะไรมันไม่มี เราพี่น้องถ้าเราสนใจสิ่งต่างเหล่านี้จะทำให้เรานั้นรอดรอดพ้นและให้ตำแหน่งเรานั้นสูงกว่าอะไรชัยฏอนอิบลิสคาบีส อิบลิสที่เป็นอะไรที่เป็นตัวฉกาจตัวร้ายมาร้ายจริงๆพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ขอให้เราประสบความสำเร็จนะพี่น้องทั้งโลกนี้และโลกหน้าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات.